โอ้ย
หอมรัญจวนพระนครค่ะทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเกต
สวัสดีค่ะพี่เกดค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หอมรัญจวนสมชื่อมากๆเลยต้องบอกว่าตอนนี้นะบนโต๊ะของเราเนี่ยไฮโซมาก
ใช่สมชื่อ
แต่เอาจริงๆนะ ไม่กล้ากิน
มาก
เสียดายอ่ะแบบกินเข่าไม่ลงอ่ะดูดีแต่ละอย่างแบบ อยากรู้ว่าอาหารขนมหวานของเราเนี่ยต่างจาก
อืม
ขนมหวานร้านอื่นยังไง
อันดับแรกเลยค่ะ ด้วยความที่เรามีขนมไทยอยู่แล้วเนาะแล้วเรามาต่อยอดเป็นเครื่องดื่มด้วย
ค่ะ
มี signature ที่เป็นเครื่องดื่มน้ำนะคะตัวนี้เป็น
อืม
ว่าแล้วเราเอาน้ำก่อนเลย
signature ใช่ใช่ค่ะ ปกติแล้วคนส่วนใหญ่จะนึกถึงเครื่องดื่มชาไข่มุกเนาะแต่
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยความเราเป็นหอมรัญจวนขนมไทย
อืม
เราก็มาต่อยอดเป็นอย่างอันนี้ที่คุณเอแคร์ถืออยู่จะเป็นชาเขียวลูกชุบ
ฮะ
มีลูกชุบใช่ค่ะมีลูกชุบ
มีลูกชุบอยู่ข้างในเหรอคะ อ๋อคือเราสามารถเป็นท็อปปิ้งเป็นขนมหวานเอ้ยไม่ใช่ขนมไทยใส่ลงไป
ใช่เป็นท็อปปิ้งได้ ถูกต้อง
อุ้ยเนี่ย
ด้วย
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
หรอจริงด้วยแม่
อ๋อ
แล้วก็ จะมีเป็นชาเขียวทับทิมกรอบ
อุ้ยไฮโซ
อืม
อย่างอันนี้ค่ะชื่อเมนูทองรัญจวน
อืม
ทองรัญจวน
เป็นชาไทยใส่ทองเอกเสน่ห์จันทร์ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำชากุหลาบ
อืม
ก็เป็นหนึ่งใน signature บางทีขนมไทยลูกค้าอาจจะรู้สึกว่าหวานเราก็ตัด
อืม
หอม
เลี่ยน
อืม
ค่ะ
ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือเราคิดเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเมนูทุกอย่างเราจะคิดมาทั้งหมดเรามีเครื่องดื่มหลากหลายมากที่เป็นท็อปปิ้งขนมไทย
อืม
ท็อปปิ้งบัวลอยทับทิมกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเยอะเลย
ค่ะ
ลูกชุบค่ะ
นี่คือเป็นคาเฟ่ขนมไทย
เป็นคาเฟ่ขนมไทยค่ะซึ่งสาขา พระนครคือสาขาน้องใหม่ล่าสุดของเราเรามีทั้งหมด 10
อ่า
แปลว่า
กว่าสาขา
โอ้
10 กว่า
สาขาต้นตำ
โห
สาขา
ใช่สาขาต้นตำรับอยู่จังหวัดชลบุรีเปิดมา8ปีแล้วค่ะแต่
ค่ะ
อ๋อ
นี่คือสาขาน้องใหม่ล่าสุดอยู่ที่
โห
พระนคร
เดี๋ยวก่อนที่จะไปพระนครน้ำ
ค่ะ ค่ะ
เครื่องดื่มขอ
นี้อร่อยมาก
เป็นยังไงบ้าง
ชมก่อนได้เลยไหม
ยังไม่ได้เล่าเลยอ่ะ
ตัวชาเขียวอร่อยมากเลยอ่ะเป็นแบบว่าเป็นหวานกำลังดีคนที่แบบว่าไม่ชอบทานเครื่องดื่มที่มันหวานมากนะ
ค่ะ
อืม
ร้านเนี้ยคือเหมาะเลยแล้วตัดกับตัวลูกชุบได้ดีมากๆแม่จูน
อ่า
ค่ะ
มันเข้ากันแบบน่าเหลือเชื่อ
ใช่
ใช่ค่ะ
คือความหอมหวานของตัวถั่วกวนที่อยู่ในเนี้ยเนาะมันผสมกับตัวชาเขียวได้ดีมากๆอ่ะ
ค่ะ
เอางี้จูนไม่เคยเห็นละกันว่าเอาขนม
เนาะ โอ้
ค่ะ
ไทยมาใส่กับเครื่องดื่มอ่ะจริง
ใช่ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมจูนว่าไม่มีใครทำอ่ะ
อืม
ที่นี่คือน่าจะแบบต้นๆเจ้าแรกเลยอ่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าก็ทำด้วยความเราทำมานานแล้วเราก็พยายามหา signature ในร้านใช่ค่ะแล้วด้วยความคาเฟ่เนาะขาดไม่ได้ต้องมีเครื่องดื่ม
อืม ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นชาอะไรนะคะ
กุหลาบค่ะ
หอมมาก
กุหลาบแบบมีมะนาวมีเลมอนด้วยใช่ตัดเลี่ยนกับขนมไทยได้ใช่ค่ะ
อ่าใช่ใช่มีความ ใช่ถูกไม่ได้หวานมากเรามาชิมขนมกันเลยดีกว่า
ใช่
อยากชิมอยากชิมแล้วอ่ะแม่
วันนี้ขนมก็หลากหลายมากอย่างอันนี้ค่ะ
เปิดจากอะไรดีคะ
มาก
ก็จะมีถ้าแบบแปลกๆเลยจะเป็น
เออ
แปลกๆเลยอ่ะ
ขนมถ้วย
นี่ขนมถ้วยเหรอคะ
หน้าดอกใช่ค่ะเป็นขนมถ้วยใบเตย
ขนมถ้วยเหรอ
ขนมอ่ะเอแคร์ชิมเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ชอบกะทิชอบกะทิฉันรู้
เราอาจจะต้องทานแบบกะทิก่อนนะคะแล้วก็ค่อยทาน
เปิดเขาเรียกว่าเปิดต่อมรับรส
อุยแต่สวยงามมากเลยอ่ะ
แต่
ใช่ค่ะ
ทุกคน
คุณเชื่อไหมคะว่าพี่เกดเชื่อไหมเขาอ่ะ
ค่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวเอแคร์เขาจะกินทั้งฟลุปเลยไม่ต้องแบ่งครึ่ง
ไม่ต้องแบ่งหมดเลยดีกว่าค่ะถ้าอย่างนั้น
ใช่เอแคร์เขาทำได้
แต่ก็เรื่องจริงนะเพราะไม่ได้ใหญ่
ใช่ใช่ค่ะ
งอมเป็นไง หวานไหมหวานไหม อ่ะ
ขนมไทยที่ร้านจะหวานน้อยค่ะเนื่องจากว่าปัจจุบันคนยุคใหม่จะ
กำลังดีอ่ะ ไม่ได้
รัก
ไม่ติด
ทานหวานแล้ว
สุขภาพใช่ใช่ค่ะแล้วก็จะมีไฮไลท์เยอะมากนะคะวันนี้อย่างช่อม่วงกับจีบนกจะเป็นไส้ไก่
หวาน
ช่อม่วงอยากทานมานานแล้วค่ะ
เนี่ย
อ่ะไปเลยค่ะ
ทั้งถาดหมดเลยจัดไปค่ะ
น่ากินมากเลยอ่ะทุกคนดูดิมันต้องมีความเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะความชะมดชะมอยความทำความปั้นแบบ
ช่อม่วงไส้ไก่ใช่ใช่ค่ะงานฝีมือ
แต่อันเนี้ยคือสิ่งที่ว่าช่อม่วง
อันนี้จะเป็นของคาวแล้วค่ะเป็นของคาวของว่างไส้ไก่
ดูดิ ข้างในคืออะไรอ่ะรีวิวสิ
ข้างในจะเป็นไก่ค่ะหอมหัวใหญ่แล้วก็มีสามเกลอพริกไทย
วางทำไม อ๋อ
รากผักชีกระเทียมเนี่ยค่ะจะเป็นของคาว
อุ้ย
มันต้องกินกับผักมันต้องกินกับผักนี่นะ
แม่จูนชอบแน่เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ขอชิมน้องไก่นี่แล้วกัน
อันนี้เป็น จีบตัวนกไทยค่ะ
จีบตัวนกไทยอ้าว
ใช่
หอมไก่ที่มีเครื่องเทศแล้วแต่ว่าไก่ถูกบดละเอียดมากเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เนื้อมันจะเป็นนวลๆเลย
เราจะใช้เป็นไก่อกไม่มีหนังติดนะคะ
แล้วอันนี้คือรูปนก
จีบตัวนกไทย
นี่คือเนื้อนกนะ
จ้าไก่ ไก่จ๋า
จีบตัวนกก็จะเป็นไส้เดียวกับช่อม่วงค่ะแต่เราจีบแค่คนละแบบ
อันนี้นะ
ใช่เพิ่มความวิจิตร
ขออนุญาตเอาพริกออกกลัวเผ็ด
บรรจงขึ้นมา
นี่ก็คือต้องกินน้องเขาทั้งแบบนี้เลย
โคตรอร่อยอ่ะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ
เป็นไส้ไก่เหมือนกันค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่คนจะนิยมนำไปฝากก็เยอะค่ะ
อร่อยเนาะ
ไปฝากเป็นของขวัญเป็นขึ้นบ้านใหม่
อร่อยใช่มันเหมาะกับของฝากมากเลยค่ะ
ของฝากผู้ใหญ่ ใช่ใช่ค่ะ
น่าทะนุถนอมมาแต่ละอันเลยอ่ะ
แล้วก็เราจะมีหลากหลายค่ะอันนี้จะแบ่งเป็นของคาวเนาะก็
ค่ะ
ค่ะ
มีเป็นของหวานของหวานก็จะมีสวยงามก็จะเป็นขนมชั้นอลัวกุหลาบ กระเช้าสีดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะกระเช้าสีดาก็จะหาทานยากช่อผักกากรองไส้ถั่วกวน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
อลัวกุหลาบค่ะ
อาลัว
อาลัวกุหลาบอาลัวที่เราเห็นเป็นสี
ใช่เป็นจุกๆแต่สมัยนี้เราก็จะมาบีบเป็น
อ่า
ใช้มือในการบีบ
ตกแต่งไป
อุ้ยไฮโซมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ย่าถึงบอกว่าแต่ละอย่างมันไม่กล้ากินอ่ะมันควรแบบเก็บเอาไว้อ่ะทะนุถนอมฝากอ่ะ
อัน นี้คือแบบใช้เป็นมือบีบนะคะไม่ได้ใช้พิมพ์หรืออะไร
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
คืองานฝีมือมาก อันนี้อาลัวอ่ะเดี๋ยวจูนจะชิมอันนี้
ใช่ค่ะ อันนี้กระเช้าสีดากระเช้าสีดาเอาจริงๆแล้วข้างในเขาก็คือมะพร้าวแก้ว
อืม
แล้วดูความประดิษฐ์ดิ
ใช่ค่ะ
อืม
เนี่ย
เวลาลูกค้าไปทานที่ร้านเราก็จะเสิร์ฟเป็นเซตแบบ afternoon tea
อย่างนี้เลยเหรอคะโอ้ฝรั่งกรี๊ดเลยนะแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าโซนพระนครจะต่างชาติเยอะค่ะเราถึงได้ทำแบบมีเวิร์กช็อปมีอะไรใดๆ
นี่นะคะ ไม่ต้องแบ่งครึ่ง
อืม ร้อนๆเลย
แข็งเลย
ใช่ <laughs>
อืมอืม
เป็นไง
กระเช้าสีดาเขาจะมีความกรอบเยอะหน่อยค่ะเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นมะพร้าวแก้วเนาะตัวมะพร้าวมันจะต้องแบบ
อืม อืมอืม
แข็งๆหนึบ
อืม
เดี๋ยวก่อนนะ กลับมาที่อารมณ์ของหนูก่อนนะอร่อยมากเลยอ่ะคือความหวานกำลังดีเลยนะแม่เนาะ
อืม
ๆค่ะ
แล้วมันมีความหอมด้านนอกเนี่ยกรอบด้านในยังคงความนุ่มตามสไตล์อาลัวอยู่ซึ่งถือว่าเป็นอาลัวที่ถูกต้องมากๆเลยอ่ะ
ใช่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 ค่ะ ข้างนอกมันจะต้องกรอบๆค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีอันนี้ขนมชั้นแต่ขนมชั้นที่ร้านอัน
อืม
เดี๋ยวกระเช้าสีดา
นี้จะเป็น ค่ะ
มะพร้าวเต็มปากเลยค่ะ
ใช่
อืม
มะพร้าวแห้งเนาะ
ค่ะค่ะเป็นมะพร้าวแบบกรอบๆเพราะเราต้องไปอบลมร้อนด้วย
อร่อยมากหวานกำลังดี
อืม
อบลมร้อน
ให้มันแห้งใช่ค่ะมันจะอยู่เป็นขนมไทยแห้งที่อยู่ได้นานเหมาะกับการเป็นของฝากบางที
อืม
อืม
อย่างนี้เก็บได้นานเท่าไหร่คะ
แบบไปต่างประเทศ 1 อาทิตย์เลยนะคะ
อ๋อ
นอกตู้เย็นไม่ต้อง
อืม
ดีค่ะ
แช่
วินานอยู่นะ
สามารถเดินทางแบบลูกค้าญี่ปุ่นคนจีนอะไรเงี้ยซื้อไปฝากได้ค่ะ
อืม แล้วอย่างดอกบัวนั้นสวยมากคืออะไรอะคะ
อาลัวดอกบัวเหมือนกันค่ะ
ว้าย
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่เหมือนกันแต่เป็นรูปแบบของ
แม่จูนอยากลองอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะแต่ด้วยความที่ว่าสมัยนี้เดี๋ยวนี้เราก็สายมูเนาะที่ร้านเราทำขนมสายมูไหว้พระแม่ลักษมี
อ๋อใช่ ถูกต้อง
ไฮโซมากเลยอ่ะ
ไหว้พระพิฆเนศเราก็มีอาลัวดอกชบา
อ๋
จริงเห
ค่ะ
อ
รอ
ใช่ใช่ค่ะ แป้งก็จะนิ่มๆ
อืมเอานิ่ม
ใช่ค่ะแป้งทุกอย่างจะอบควันเทียนก่อนที่จะนำมาทำเพราะด้วยชื่อร้านนะหอมรัญจวนชอบปากกากรองไส้ถั่วค่ะ
อ่า อันนี้คือ ช่อผกากองอุ้ยตายแล้วทำไมเราเกิดไม่ทันเลยแต่ละ
ใช่ค่ะ
ๆอุ้ยทำไมนี้มันนิ่มมาอร่อยอ่ะ
ชื่อ
ใช่ค่ะข้างในจะนิ่ม
ช่อผกากองข้างในเป็นไส้อะไรคะ
เป็นไส้ถั่วกวนค่ะคล้ายๆลูกชุบ
ถั่วกวน อ่า
ค่ะ
อืม
แต่ไส้ก็จะหวานน้อย
สีสันสดใส
อืม
ใช่ค่ะ
มากเลยอ่ะ
อันนี้ก็สามารถที่อันนี้
อ้าวอ๋อนิ่มๆอ้าวกินยังไงล่ะทีนี้
ก็เป็นอีกหนึ่งนิยมที่ลูกค้านำไปฝากก็เยอะ ทั้งอันนี้ได้เลยค่ะ
อุ้ยน่ากินเอามาบ้างสิ
<laughs>
อีกอันหนึ่งคือนี่
แล้วก็จะมีตะโก้ค่ะ
อืม
ตะโก้ก็จะมีเป็นตะโก้เผือกตะโก้สาคูอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ช้อนค่ะ
จริงๆที่ร้านมีมากกว่านี้
มีเยอะมากค่ะมี
มีเยอะมากใช่ไหม
กี่
ประมาณ30เมนูได้
โอ้โห
โอ้โห
เยอะเยอะมากค่ะแล้วก็มีแบบตามฤดูกาล
อ้าวจะไม่เอาเหรอ
อ้าว
<chuckles> คนละอันเด้ เออเธอกินกะทิแล้วไม่ใช่เหรออ่ะ
ตะโก้ละกัน
ตะโก้เผือกไหมคะอ่ะ
อ๋อ
บงการด้วยนะ
<laughs>
ล่าสุดบงการแล้วเหลืออะไรให้สาคู อ่า
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้จะเป็นเค้กมะพร้าวน้ำหอมเป็นเค้กวุ้น
อืม
อืม
ใช่ค่ะซึ่งตรงนี้ก็ลูกค้าส่วนใหญ่วันเกิด
ค่ะ
อยากจะได้แบบแนวใหม่หรือจะเป็นเค้กขนมชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้
อืม
แต่ขนมชั้นที่ร้
ขนมชั้นน่าลองมาก
แม่จูลองชิมขนมชั้นหน่อยเป็นยัง
านจะเป็น ขนม
ได้
ไงบ้าง
ชั้น
ได้ค่ะ
กิโลค่ะ
อืม
ขนมชั้นมีทั้งหมด สองหน้าที่เราเห็นก็คือขนมชั้นหน้าฝอยทองเนาะ
ค่ะอันนั้นทองชมพูนุชค่ะ
อ๋ออันนี้คือทองชมพูนุช
ค่ะทำมาจากไข่ขาวลูกชุบแล้วก็มีเสน่ห์จันทร์
อันนี้คือเสน่ห์จันทร์
นี่ค่ะเสน่ห์จันทร์
อันนี้ต่างกันยังไงนะแม่
อันนี้ลูกชุบค่ะ
อ๋อไอ้ที่วางข้างบนอีกทีไง
อ๋อ
ใช่ค่ะ หน้าเขาจะแตกต่างกันออกไป
นะคะลูกชุบ อ่า
ใช่ค่ะ
นี่ขนมชั้น
อืม
ค่ะ
เอาจริงๆลูกชุบ2 เม็ดก็อิ่มแล้วเนี่ยไม่ต้องกินแล้วนะขนมชั้นเนี่ย
คือสรรหาจะทำเนาะหมายถึงว่า
เอายังไง
เขา
คือดีใช่ไหมคะ
ยังไง
ไม่เขา
คุณเพียรสรรหาจะทำเนาะ
คือดีเนาะ
หมายถึงว่า
เหมือนหาทำอ่ะ
อยู่ๆเขาเอามาทำเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนเค้กอะซึ่งมันเป็นขนมชั้นน่ะ คือสรรหา
เอ้า
เรียบร้อย
นี่แล้วความขนมชั้นก็หนามาก
ก็จะมีความแบบหนึบหนึบ ใช่ค่ะ ใบเตยขี้โลค่ะ
อันนี้มันคือยังไงคะเป็นแบบขนมชั้นที่เป็นใบเตยขี้โลมันคือยังไงคะ
คือขี้โลอะค่ะก็คือการที่เราเอาหัวกะทิล้วนๆเลยนะคะไปเคี่ยว จนแตกออกมาเป็นน้ำมัน
โอ้โห
แล้วซึ่งน้ำมันตัวนี้ใช้เวลาในการทำครั้งหนึ่งประมาณ 1-2 ชั่วโมง
โอ้โห
แล้วเราก็จะเอามาทากับพิมพ์
โอ้
อันนี้ต้องสั่ง
แล้วเวลาทานมันก็จะมีอันนี้ต้องใช้เวลาในการทำใช่ค่ะมันจะหอมความขี้โลมาก
มีความหอมๆเนาะ พี่โล
ใช่ค่ะแล้วก็บวกกับใบเตยด้วย
นี่สับใหม่ อืม
ใช่ค่ะหาทานยากนะคะสมัยนี้ขนมชั้นขี้โลหาทานยาก
ใช่ใช่ใช่
มันก็เลยแบบมีความมันๆเคลือบๆเนาะ
เอาหนูไม่เคยได้ยินอย่างนี้ดีกว่า
เนี่ยแหละค่ะตัวมันๆเคลือบๆคือตัวขี้โล
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ขนมไทยที่ เด็กใหม่แบบเราต้องรู้จักและสั่งทานนะ
หน้าตัวเองเก่าสุดตรงโต๊ะนี้เลยค่ะ เด็กใหม่แบบเราอีก อยากมีบัวลอยอ่ะมีไหมแบบบัวลอยอย่างเงี้ย
ที่ร้านบัวลอยมี
นี่ไงคะ
บัวลอยเผือก
นี่ไงคะ
กระเป๋ามันไม่เห็น
<laughs> เดี๋ยวตักให้ค่ะนี่หนึ่งกระปุกก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยเปิดมา
กิโลป่ะเนี่ยอันนี้กิโลป่ะ
อันนี้ไม่กิโลอันนี้ก็กะทิล้วนๆ
ไม่กิโลแล้ว
อุ้ยแม่หน้าอีสมากอ่ะ
เผือกเผือกแบบว่าเผือกเผือกค่ะอันนี้
เผือกเผือกเลยนะ
หรอ
ใช่เผือกเผือกมาก
ปั้นเองเลยเผือกสดเลย
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันเข้ากับน้ำของพี่ดีจังเลยอะ
มันจะไม่เลี่ยนเกินไปใช่ค่ะ
ใช่ มันตัดหวานได้ดี
กะทิหอมนัวไม่หวานอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แบบหวานน้อยกำลังดีอ่ะอร่อยว่ะแม่
โอ้ยเป็นร้านขนมหวานรันจวนที่ต้องแบบเช็คอินเก็บไว้เลยนะ
ค่ะ
จริงพาต่างช่วงต่างชาติมาพาเขาไปเที่ยวเลยหรือตัวเราเองเนี่ยพาคุณพ่อคุณแม่ไปกิน
ค่ะ
เนาะ
แล้วมีแบบขนมที่แบบเก็บไว้นานๆได้ไหม
ก็จะมี
ขนมแห้งๆอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยค่ะจะมีทองม้วนดอกไม้
อ๋อนี่ไง
นี่เลย
ใช่
หอมรันจวน
เดี๋ยวเปิด
เอาจริง
อ้วนไหมเนี่ยคือหนูกลัวอ้วน
เอแคร์ไม่อ้วนเลยค่ะอันนี้คือออร์แกนิกล้วนๆเลยค่ะ
ไม่อ้วนเลยนะคะไม่อ้วน ออร์แกนิก
แล้วไป
กะทิล้วนๆเลยค่ะ
ใช่ ฝากร้านเลยค่ะหอมรันจวนแน่นๆเลยค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะก็ขอฝากหอมรันจวนน้องใหม่สาขาน้องใหม่ล่าสุดค่ะสาขาพระนครนะคะอยู่ที่ บริเวณหน้าวัดโสมนัสนะคะแล้วก็สาขาอื่นๆสามารถติดตามได้ที่เพจหอมรันจวนสาขาต้นตำรับค่ะ
อ่ะ
อร่อยมากคุณผู้ชมค่ะแน่นอนล่ะค่ะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะกลับมาเจอกับพวกเราแบบนี้ได้นะคะเวลาเที่ยง
ถูกต้อง
25 ทางช่อง 7 HD ค่ะ
ค่ะ
วันนี้พวกเราลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ